Baanpugun Artistic ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็น monogram นะคะ จะเป็นตัว V กับตัว W เรา die cut ออกมาได้ตามนี้นะคะ die cut ออกมาก่อน ใช้ลวดความร้อนค่ะ แล้วก็มาขัดข้างโดยรอบนะคะ ให้มันได้ เก้าสิบ องศา เวลาทำงานออกมามันจะสวยเป๊ะเลยค่ะ แล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ สองตัวเราจะให้มิติที่มันต่างกันนะคะ เพื่อที่จะเห็นแล้วอ่านง่ายนะคะ เป็นตัวแทนของเจ้าบ่าว แล้วก็เจ้าสาวค่ะ ลงสีค่ะ อันนี้เป็นสีทองทั้งหมดนะคะ เป็นทองล้วนเลย แต่ว่าด้วยความที่เขาสีเหมือนกัน แต่ก็ยังอ่านออกอยู่ดีนะคะ จะเห็นว่าลักษณะของการปาดเป็นคนละแบบ W ก็แบบหนึ่ง แล้วก็ V ก็แบบหนึ่ง เวลาที่เราเจอปัญหานะคะ เวลาที่มันเจอว่าโฟมไม่เรียบร้อยหรืออะไรต่างๆ เราสามารถมาโป๊เก็บได้นะคะ อันนี้ด้วยว่ามีเวลายิ่งโป๊ใหญ่เลย การโป๊ก็จะทำให้ปกปิดรูโฟมได้ค่ะ เพราะว่าบางทีโฟมก็มาแบบเนาะ มีปัญหาแทบทุกล็อต เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะ เราลองขึ้นฉากให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ สวยงามมาก วันนี้ต้องขอบคุณ We The Wedding มากๆนะคะ ที่ไว้ใจ Baanpugun เสมอมาเป็นเวลา สิบ สิบ ปี ใช้ด้วยกัน สอง ชุดนะคะ ก็คือชุดหนึ่งก็จะน่าจะอยู่ที่บนเวที แล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่ที่ backdrop ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ และมาตามดูนะคะว่าคลิปหน้าจะมีอะไรมาอวดอีก